อาชีพ 5 อย่างที่ห้ามทำในยุคนี้ แต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ห้ามทำเฉพาะยุคนี้เท่านั้นนะคะ ยังห้ามทำทุกยุคทุกสมัย เพราะ 5 อาชีพนี้เป็นอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทำเลย เพราะบาปกรรมที่เกิดจากการทำอาชีพพวกนี้จะทำให้ชาติหน้าเรามีชีวิตที่ตกต่ำอย่างแสนสาหัสเลยล่ะค่ะ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเรียกอาชีพทั้ง 5 นี้ว่า มิจฉาวณิชชา ซึ่งได้แก่ 1. ค้ามนุษย์ 2. ค้าอาวุธ 3. ค้ายาพิษ 4. ค้าสุรายาเสพติด 5. ค้าสัตว์ที่เขานำไปฆ่า เพราะการทำอาชีพพวกนี้นอกจากเป็นการหยิบยื่นความหายนะให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองแล้ว ยังเบียดเบียนตัดรอนชีวิตสัตว์อีกด้วย ก็คิดดูสิคะ อย่างการค้ามนุษย์ลองนึกถึงใจเขาใจเรา ก็คงไม่มีใครอยากถูกกดขี่ใช้แรงงานเยี่ยงทาสหรือถูกทารุณกรรมทางเพศ ส่วนการค้าอาวุธก็เป็นการทำให้มนุษย์เข่นฆ่ากันเอง หรือแม้แต่การค้ายาพิษก็เป็นการตัดรอนชีวิตทั้งคนทั้งสัตว์ให้ตายเช่นกันนอกเหนือจากนี้นะคะ การค้าสุรายาเสพติดก็ทำให้ทั้งคนดื่มคนเสพหายนะมาเยอะแล้ว เช่นเมาแล้วขับรถชนคนตาย เมาแล้วเกิดคดีฆ่าข่มขืน หรือตบตีกันจนครอบครัวแตกแยก ส่วนการค้าสัตว์ที่นำไปฆ่าก็เท่ากับเป็นการเอาชีวิตสัตว์ที่เกิดมาอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่มาเลี้ยงชีวิตเราถือเป็นบาปมหันต์เพราะกรรมนี้จะทำให้เราไปตกนรก และพอชาติที่เราได้เกิดเป็นคน อายุก็จะสั้น เป็นโรคร้าย โดนไล่ล่าฆ่าไม่รู้จักจบสิ้นค่ะ หรือบางคนอาจจะบอกว่าถ้าไม่ฆ่าสัตว์แล้วจะเอาอะไรกิน เจ้าของเพจก็เลยไปค้นข้อมูลเจอในพระไตรปิฎกเล่มที่ 11 เรื่องอาคัญญสูตรก็พบว่าในยุคที่มนุษย์มีบุญมาก ไม่มีการฆ่าสัตว์กินเป็นอาหารเลยนะคะ แล้วอาหารในยุคนั้นจะเป็นอาหารที่มีโอชารสมากๆ เช่น ง้วนดิน หรือข้าวต้นกับฉะนั้นถ้าคนทั้งโลกมีศีลธรรมไม่ลบลาฆ่าฟันกันเอง ไม่เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเหมือนยุคนั้น ก็อาจจะมีอาหารสำหรับผู้มีบุญเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะคะ แล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้น การประกอบอาชีพบาป 5 อย่างนี้ จะทำให้ใจเราคุ้นเคยทรงจำแต่ภาพบาปกรรมที่ก่อทำขึ้นทุกวันทุกวันเป็นอาจินกรรม แล้ววันที่เราล้มป่วยใกล้ละโลกเราก็จะนึกถึงภาพบุญที่ทำไม่ออกเลยค่ะ ซึ่งจะส่งผลให้ใจเศร้าหมอง แล้วมีทุกขติเป็นที่ไปในที่สุด ดังพุทธพจน์ที่ว่า จิตเตสังกิริเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุกขติเป็นที่ไป ดังนั้นอย่าไปทำเลยนะคะ แม้จะได้เงินจากอาชีพพวกนี้มากแค่ไหนก็ตาม เพราะตายไปแล้วมันไม่คุ้ม ถ้าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเมื่อฟังแล้วคิดว่าอาชีพไหนร้ายแรงที่สุด คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดี จากร.ลิ่วเฉลิมวงศ์